วันนี้ vlog อี พี หนึ่งสองห้าประจำวัน christmas ยี่สิบห้าธันวาคม ถ้าถามว่าวัน christmas แล้วมันมีอะไรก็ ไม่มี วัน christmas แต่ห้องดูไม่ christmas เท่าไหร่ ไปหาอะไรมาแต่งหน่อยแล้วกัน อืม ตอนนี้ christmas ขึ้นนิดนึงแล้วนะ อย่างแรกก็ อ่า บอกแม่นขอบคุณสำหรับของขวัญ ไม่ใช่ของขวัญหรอกที่ฝากซื้อ ถึงมือเรียบร้อยในเมื่อวาน ถ้าจะพูดถึง christmas เนี่ยสำหรับที่นี่เป็นวันที่พิเศษอยู่เพราะว่า มันก็เป็นวันครอบครัวของคนไทยแหละ เกือบทุกที่เขาก็จะปิดทำการกันจะมีร้านร้านของจีน พวกขายของสดขายอาหาร แล้วก็พวกร้านอาหารพวกนี้จะปิดกันหมดเลย ขนาดร้านอาหารร้านหนึ่งที่เปิดต่อทั้งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังปิดหนึ่งวันคือปิดวันเนี้ยวัน christmas สำหรับที่ไทย christmas ก็คงเป็นแค่วันวันหนึ่งที่มีการตกแต่งประดับไฟบนรถ มีการตกแต่งประดับไฟสวยงามตามท้องถนนตามห้างบ้านเรือนต่างๆ ก็มีเพลง christmas มาให้ได้ยินกันจนติดหู แต่นอกจากนั้นวัน christmas ที่ไทยคงเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะ แต่เหมือนที่โรงเรียนนานาชาติบางที่ก็จะปิด christmas กันเพราะว่าอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษเขากลับบ้านกันหมด ก็เลยโรงเรียนก็ไม่รู้จะเรียนอะไร ก็เลยกลายเป็นว่านักเรียนโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนคริสต์เนี่ยจะได้ผลพลอยได้ไปด้วยอย่างตอนประถมเรียนโรงเรียนคริสต์อยู่เหมือนกันโรงเรียนพระพระแม่มารีสาทรวัน christmas เนี่ยก็ไม่ได้ปิดแต่ว่า เปิดเป็นวันนิทรรศการแทนก็คือเป็นวันพระแม่มารีแฟร์ ก็จะมีเครื่องเล่นคือแบกชิงช้าสวรรค์แบบที่ยิงปืนเป้าอะไรพวกนี้มาเต็มโรงเรียน แต่ละห้องเรียนก็จะจัดกินอาหาร มีเกมให้เล่น มีอะไรต่างๆ คือสนุกสนานทั้งวันไม่ต้องเรียน อาจจะเพราะได้อานิสงส์จากตอนประถมที่เรียนโรงเรียนคริสต์ ก็เลยได้ติดบรรยากาศ christmas มาก็เลยทำให้ชอบ christmas ไปด้วย ถึงแม้ว่าที่ที่บ้านก็จะไม่ได้ฉลองไม่ได้อะไรพิเศษก็ตาม มีมุกคณิตศาสตร์หนึ่งบอกว่าวัน christmas กับวันฮาโลวีนเหมือนกัน ก็วันนี้ครับวัน christmas ยี่สิบห้าธันวา วันฮาโลวีนสามสิบเอ็ดตุลา แต่ว่าคำว่าตุลากับคำว่าธันวาเนี่ยมันเป็นเลขฐาน สามารถเขียนแทนอย่างนี้ได้ October ฐานแปดก็คือฐานสิบ ก็คือยี่สิบบวกห้าเท่ากับยี่สิบห้า มาที่คำถามแรกที่ถามไปสัปดาห์ก่อน ก็ต้องคำถามใหม่ก็ให้มีคน ยืนเรียงแถวตอนหนึ่งโดยที่แต่ละคนจะเห็นหมวกของคนข้างหน้าทุกคนแต่จะไม่เห็นหมวกของตัวเองและเห็นหมวกของคนข้างหลังเลย แต่ละคนจะมีใส่หมวกไม่สีขาวก็สีดำ โดยที่เป้าหมายของเกมนี้ก็คือให้แต่ละคนทายสีหมวก ตัวเองแล้วก็ให้ทายถูกมากสุด โดยที่จะเริ่มถามจากคนหลังสุดให้คนหลังสุดตอบไม่ขาวก็ดำ แล้วพอตอบเสร็จแล้วให้คนต่อไปตอบ คนต่อไปตอบเสร็จแล้วตอบ คนต่อไปตอบไปเรื่อยๆจนถึงคนหน้าสุด วิธีที่บอกไว้ในตอนแรกก็คือถ้าเกิดว่าให้คนหลัง ตอบหมวกสีคนข้างหน้า คนข้างหน้าก็ตอบตอบถูก แต่ว่าคนต่อไปก็จะไม่มีข้อมูลอยู่ ก็คือต้องถ้าเกิดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ให้ตอบบอกสีคนข้างหน้าคนข้างหน้าตอบถูกได้ได้แค่ครึ่งเดียวฉะนั้นมีมันมีทริคตรงนี้ครับ แต่เนื่องจากคนหลังสุดไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยฉะนั้นคนหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกข้อมูล เพื่อทำให้คนข้างหน้าตอบถูกได้ วิธีการคืออย่างนี้ครับ ให้คนหลังสุดนับ หมวกสีใส่หนึ่ง กรณีนี้ขอเป็นสีดำแล้วกัน ทีนี้ก็เตรียมมันก่อนเล่นได้ว่า คนหลังสุดเนี่ยถ้าเกิดเห็นหมวกสีดำข้างหน้ารวมกันเป็นจำนวนคี่ให้พูดว่าดำ ส่วนถ้าเกิดเห็นหมวกสีดำข้างหน้ารวมกันเป็นจำนวนคู่ให้พูดว่าขาว แต่ในกรณีนี้คนหลังสุดเห็นหมวกสีดำหนึ่งสองสาม คนนั้นก็จะพูดว่า ดำซึ่งคำตอบตัวเองผิดแต่ว่าทีนี้คนหนึ่งก็จะรู้แล้วว่าหมวกข้างหน้าเนี่ยมีทั้งหมดเป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่ คนต่อมาเนี่ยเห็นหมวกของคนอื่นทุกคน และไม่เห็นของตัวเอง แต่เนื่องจากเขารู้จากคนหลังว่า หมวกสีดำทั้งหมดเป็นจำนวนคี่ ซึ่งเขาเห็นหมวกสีดำอยู่ทั้งหมดสองอันเพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็ต้องใส่หมวกสีดำคนต่อไปก็เหมือนกันเขารู้ว่าหมวกเป็นจำนวนคี่และเนื่องจากคนหลังเขาตอบดำและเขาเห็นหมวกข้างหน้าอย่างนั้นเป็นสีดำเพราะฉะนั้นตัวเขาก็ต้องใส่หมวกสี ดำทีนี้คนอื่นจะเห็น หมวกของคนหน้าทุกคนและเห็นหมวกของสองคนก่อนด้วยเพราะว่าของคนก่อนเขาตอบถูกกันและสุดท้ายก็จะตอบถูกกันหมด เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว ทุกคนที่ไม่ใช่คนหลังสุดเนี่ยจะต้องจะตอบถูกเสมอ แล้วก็คนหลังสุดเนี่ยก็แล้วแต่ดวงว่าจะส่งหินเนี่ยที่หินที่ส่งไปเนี่ยจะตรงกับสีหมวกของตัวเองหรือเปล่า ก็คือคำตอบข้อนี้คือจำนวนคนตอบถูกเนี่ยจะต้องอย่างน้อย n ลบหนึ่งก็คือจำนวนคนทั้งหมดลบหนึ่งเสมอ คำถามข้อสองที่ถามไปก็คล้ายๆกันเป็นเรื่องหมวกแต่ว่าในข้อนี้คือทุกคนจะเห็นหมวกของคนอื่นทุกคนยกเว้นของตัวเอง แล้วก็หมวกแต่ละใบจะเขียนตัวเลขซึ่งตัวเลขเนี่ยจะอยู่ระหว่างหนึ่งถึงจำนวนคนทั้งหมดอย่างในกรณีนี้มีทั้งหมดเจ็ดคนเพราะนั้นเลขจะไม่เกินเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ให้ทุกคน ทายเลขหมวกตัวเองพร้อมกัน โดยเป้าหมายของเกมนี้ก็คือให้อย่างน้อยหนึ่งคนทายถูกไม่จำเป็นต้องทายถูกเกินหนึ่งคนก็ได้ ในข้อนี้จะฟังดูยากกว่าเพราะว่าต้องตอบพร้อมกันโดยที่แต่ละคนไม่มีข้อมูล อะไรเลย แต่ว่าข้อนี้มีทริคอย่างหนึ่งอย่างแรกคือโจทย์เขาบอกว่าเลขอยู่ระหว่างหนึ่งถึงเจ็ดเสมอ ในทางคณิตศาสตร์การนำโจทย์เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า invariance ซึ่งสามารถใช้ได้กับโจทย์แข่งขันหลายๆอย่าง ซึ่ง invariance เนี่ยก็คือก็คือสิ่งที่ไม่เปลี่ยน ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม อย่างง่ายๆที่เรารู้กันว่าถ้าเกิดเอาเลขคู่คูณกับเลข คู่หรือเลขคี่ก็ตามก็จะเป็นเลขคู่เสมอ ทีนี้ถามว่าข้อนี้ invariance ตรงไหนก็ ก็เนื่องจากหมวกของคนทุกคนเนี่ยใส่พร้อมกันมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นถึงเราจะไม่รู้หมวกของตัวเองแต่เราก็รู้ว่าผลบวก ของหมวกทั้งหมดเนี่ยมันมีเลขเลขเลขเดียวทีนี้วิธีแก้ปัญหานี้ทำยังไง ต้องใช้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งตรงที่บอกว่า เลขบวกมีไม่เกินจำนวนคน เราใช้เรื่อง invariance ก็คือให้ เราเดากันว่าเลขบวกทั้งหมดบวกกันเนี่ยมันหารเจ็ดแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ ฉะนั้นเราก็ให้ทุกคนแต่ละคนเนี่ยเดาไปเลยว่าผลบวกรวมกันจะหารเหลือเศษมาเท่าไหร่ จากนั้นเราก็ assign เลยครับให้แต่ละคนเดาเศษเหลือ ทีนี้เราเศษเหลือเราจะได้อะไร คนที่เดาว่าบวกทั้งหมดมันหารเจ็ดลงตัว แล้วคนนี้ก็ดูหมวกของคนอื่น มีสี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง รวมกันได้ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็หารเจ็ดลงตัว เพราะฉะนั้น เนื่องจากคนนี้จะเดาว่าหมวกทั้งหมดรวมกันได้เศษศูนย์ ตัวเองก็ต้องเดาออกเป็นเลข เจ็ด คนต่อไปก็เหมือนกัน คนต่อไปเนี่ยเห็นหมวกของคนอื่น มี สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง รวมกันได้ สิบเก้า สิบเก้า หารเจ็ด เหลือเศษ ห้า เพราะฉะนั้นเนื่องจากคนนี้เดาว่าหมวกรวมกันเหลือเศษหนึ่ง คนนี้ก็ต้องตอบว่า สาม เพราะว่าพอหมวกของคนอื่นรวมกับของตัวเองแล้วจะได้รวมกันได้เศษหนึ่งพอดี สุดท้ายแล้วคำตอบก็จะเป็นอย่างนี้กัน ก็คือ เจ็ด สาม สาม สอง สาม สาม หก ซึ่งในกรณีคนที่ตอบถูกก็คือคนที่ใส่หมวกหมายเลขสามคนนี้ เพราะว่าหมวกทั้งหมดรวมกันเนี่ย มันได้ ยี่สิบสาม มัน ยี่สิบสาม มันหารเจ็ดแล้วเหลือเศษสอง เพราะฉะนั้นคนที่เดาว่าเศษสองเนี่ยต้องตอบถูกแน่นอน ซึ่งกรณีนี้ใช้กับจำนวนคนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่า ก็ต้องเปลี่ยนเจ็ดเป็นจำนวน n ก็คือให้แต่ละคนเดาว่าหาร n แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ได้ไปเรื่อยๆจน จนถึง n ลบหนึ่ง แล้วก็จะมีคนหนึ่งคนที่ตอบถูกเสมอ ก็วันนี้มาหลักๆก็มาเฉลยของที่ถามไปสองอันนั่นแหละ ตอนอัดอยู่ก็คงเลย christmas ที่ไทยไปแล้ว แต่ที่นี่ก็ดึกๆก็จะข้ามวันแล้วเหมือนกัน ก็สุขสันต์วัน christmas ย้อนหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกับมะนาวเทปหน้าเทปปีใหม่ ว้าว ปีใหม่ทั้งทีก็คิดว่าจะทำเทปพิเศษ แต่ว่าดูแล้วกัน ถ้าเกิดอากาศเอื้ออำนวยก็จะมีเทปพิเศษมาให้ดูกัน ก็เจอกับเจ้าวันพฤหัสเรื่องอะไรไม่แน่ใจ เจอกับเกมในเทปเที่ยวฮ่องกง แล้วก็เจอกับเม่นเทปเที่ยวไทยหรือเปล่า จะเป็นเทปลงโทษเทปอะไรก็เดี๋ยวตามติดตามชมแล้วกัน ใน vlog พี หนึ่งสองห้า ของพวกเรา สวัสดีครับ